New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน กับเอียว ศิวภาค เจียนวนาลี ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอียวศิวภาคครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์มานี้นะฮะ มีช่อง YouTube Channel อยู่ช่องหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนรักจักรยานน่าจะรู้จักช่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือช่องที่เรียกว่า Global Cycling Network หรือว่า GCN นะฮะ ปกติแล้ว GCN เนี่ยเขาทำคอนเทนต์ใน YouTube นะฮะ ส่วนมากก็จะเน้นไปทาง จักรยานสาย แข่งขันนะฮะ ถ้าเกิดกับช่องนี้จะเป็นไปทางเสือหมอบมากกว่า แล้วก็ ก่อตั้งมานานมีหลากหลาย channel มากนะครับ ทีนี้ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยเขาเพิ่งเปิดบริการตัวใหม่มาอันนึงชื่อว่า GCN Plus นะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ มันเป็นเหมือน Netflix อะฮะที่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับจักรยานล้วนๆเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นหนังสารคดีนะครับ แล้วก็ มีหนังดีๆมากมายนะครับ ทีนี้ มันมีอยู่เรื่องนึงซึ่งผมดูแล้วชอบ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ผู้อ่านฟังนะฮะ ก็คือเล่าให้ผู้ฟังฟังนะครับ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับบริษัทผลิตท่อจักรยานอันนึงชื่อว่าโคลัมบัสนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น แฟนจักรยานเสือหมอบแข่งขันในยุคนี้ อาจจะเคยได้ยินชื่อบ้าง แต่ว่าจะไม่ได้อินมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนจักรยานวินเทจที่ สนใจจักรยานแข่งเสือหมอบแข่งขันนะฮะในช่วง ประมาณสักปี 1970 ถึง 80 นะฮะ น่าจะรู้จักโคลัมบัสดีมากๆนะฮะ โคลัมบัสนี่เป็น เอาแบบรวบรัดเลยนะฮะ ก็คือว่าจักรยานเสือหมอบที่ใช้แข่งใน แทบทุกสนามนะฮะ ในยุคนั้นประมาณช่วง 70-80 เนี่ยนะฮะ ใช้ท่อโคลัมบัสแทบทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัท ผลิต ท่อจักรยาน หรือว่าบริษัทผลิตจักรยานเหล็กที่สำคัญมากๆในอุตสาหกรรมจักรยานนะครับ จริงๆแล้วโคลัมบัสก็มีชื่อเสียงมานานนะครับ มีคนที่ เอาประวัติน่าสนใจมาให้เราฟังมาให้เราอ่านให้เราดูเนี่ย หลายครั้งมากแล้วนะฮะ ทีนี้ความพิเศษของ หนังสารคดีที่ GCN ไปทำเนี่ย มันมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเขาเปิดเผยเรื่องราวหลายเรื่องที่ อาจจะคนที่เป็นแฟนโคลัมบัสอาจจะไม่เคยรู้หรือว่าอาจจะรู้แต่ว่าไม่ได้ลงลึกมากนะฮะ แล้วก็มีการเอา footage เก่าๆ ซึ่งเป็น footage ที่โคลัมบัสเก็บไว้ในคลังแต่ไม่เคยเอาออกมาเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะ ก็มาอยู่ในหนังสารคดีเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดให้สรุปเนี่ยผมว่ามันมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันที่ ผมเชื่อว่าแฟนโคลัมบัสหรือคนที่สนใจจักรยานเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะฮะ ข้อแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่า ย้อนความไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คือหลายๆแบรนด์ถ้าเกิดว่าคุณดูพวกประวัติของบริษัทผลิตจักรยานเนี่ย อาจจะเคยได้ยินบ้างที่มีคนเปรียบเทียบว่า bicycle is like art นะฮะคือเหมือนเปรียบเทียบว่าจักรยานเป็นเหมือนงานศิลปะนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายแบรนด์หลายบริษัทมากที่เคยพูดคำคำนี้นะฮะแต่ว่าแบรนด์ที่พูดถึงเรื่องนี้ชัดมากเนี่ยคือโคลัมบัสนะฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่า เราดูในประวัติปัจจุบันเนี่ยก็คือโคลัมบัสเนี่ยจะ ซื้อกิจการของจักรยานยี่ห้อหนึ่งซึ่งก็คือชินารีนะฮะของประเทศอิตาลี ซึ่งชินารีกับตัวโคลัมบัสเนี่ยถ้าเกิดว่าดูที่ลักษณะของแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเป็น art หรือดีไซน์สูงมากนะครับ ไอ้ต้นตอของเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากการที่โคลัมบัสได้เข้าไปมีส่วนร่วมใน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบหรือเกี่ยวข้องกับการออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะฮะถ้าเกิดพูดให้ชัด ถ้าเกิดย้อนประวัติไปนิดนึงนะฮะก็คือว่าโคลัมบัสเนี่ยจริงๆเราก่อตั้งในปี 1919 นะครับ คนก่อตั้งก็ชื่อว่าแองเจโล ลุยจิ โคลัมโบนะครับซึ่ง ในช่วงปี 1919 เนี่ยมันเป็น หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 มาไม่นานนะครับอิตาลีตอนนั้นก็ค่อนข้างจะ struggle นะฮะคือประสบปัญหาความยากลำบากกำลังต่อสู้กำลังพยายามที่จะแบบกลับมาอีกครั้งหลังจากช่วงสงครามโลกนะครับ ก็มีหลายๆอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในยุคนั้นนะฮะ แองเจโล ลุยจิ โคลัมโบเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจที่อยากจะสร้างโรงงาน ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตจักรยานนะแต่เป็นโรงงานผลิตเหล็ก เพื่อที่จะเอาเหล็กเนี่ยไปผลิตเพื่อเอาไปให้ อุตสาหกรรมอื่นๆใช้นะครับยุคนั้นเนี่ยวัสดุที่ หลายๆอุตสาหกรรมใช้เป็นหลักเนี่ยส่วนมากคือเหล็กนะครับ ในอุตสาหกรรมมีอยู่2อุตสาหกรรมที่ใช้เหล็กมากๆในยุคนั้นนะอันแรกคือจักรยานนะครับ แบรนด์จักรยานแรกที่ได้เข้ามาร่วมงานกับ โคลัมบัสเนี่ยจริงๆแล้วคือเบงชี่นะครับเบงชี่นี่ถือน่าจะถือเป็น แบรนด์จักรยานหนึ่งในแบรนด์จักรยานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะฮะณตอนนี้ เบงชี่ยุคนั้นก็ ใช้เยอะมากในประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าเจ้าแรกๆของโคลัมบัส อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเนี่ยทำเป็นเหมือนโรงงานผลิต ตัวเหล็กครับให้กับ พาหนะอื่นๆด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องบินนะครับ ตัวเฟรมเครื่องบินสมัยก่อนเนี่ยทำจากเหล็กและเหล็กที่ ใช้ส่วนมากก็คือมาจากโรงงานของโคลัมบัสนั่นเองนะฮะคือพูดง่ายๆคือ ไม่ใช่แค่จักรยานนะที่ทำจากเหล็กโคลัมบัสนะฮะตัวเครื่องบินสมัยนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วโคลัมบัสอยู่เบื้องหลังการผลิตเครื่องบินหลายๆลำเหมือนกันนะฮะมีอยู่ลำหนึ่งซึ่งพูดถึงในหนังสารคดีก็คือ รุ่นที่ชื่อว่า Savio Marchetti S55 นะครับเป็นเครื่องบินต่างชาติลำแรกที่บินเข้าน่านฟ้าของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับยุคนั้นการสร้างเครื่องบินที่บินข้ามทวีปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัดย้อนกลับมาเนี่ยจริงๆแล้ว ที่ผมเล่าเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วโคลัมบัสเนี่ยตัวโรงงานเองเนี่ยมันเป็นโรงงานผลิตเหล็ก เพื่อที่จะเอาเหล็กเนี่ยส่งเหมือนเป็นแหล่งผลิตนะให้กับโรงงานอื่นๆหรือบริษัทอื่นๆนะครับ ทีนี้จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง ปี 1930 นะฮะ ถ้าเกิดเอาแบบเฉพาะเจาะจงเลยคือปี 1933 นะครับ คือในช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นยุคที่ มีศิลปินและนักออกแบบหลายๆคนเกิดขึ้นในยุคนั้นนะฮะแล้วก็เขาเริ่มที่จะสนใจที่จะเอาวัสดุอย่างเหล็กเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานอาจจะเป็นงานออกแบบหรืองานศิลปะนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ย มีสถาปนิกและนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์คนหนึ่งชื่อว่า มาเซล บรอยเลอร์นะครับ มาเซล บรอยเลอร์เนี่ยมารู้จักกับ แองเจโล ลุยจิ โคลัมโบเนี่ยก็ในช่วงปีทั้งสองคนนี้เจอกันในช่วงปี 1933 นะครับ ถามว่าสองคนนี้เจอกันแล้วมันเกิดผลอะไรบ้างนะครับ คือบรอยเลอร์เนี่ยจริงแล้วเรียนจบจากสถาบันที่เรียกว่า Bauhaus นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องงานออกแบบหรือเรื่องงานศิลปะน่าจะรู้จักชื่อ Bauhaus เป็นอย่างดีนะฮะ เพราะว่ามันที่นี่เป็นสถาบันสอนศิลปะในประเทศเยอรมนีซึ่ง เป็นสถาบันซึ่งมีอิทธิพลมากๆนะฮะกับงานออกแบบในยุคสมัยนี้นะฮะเป็นยุคโมเดิร์น ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดในเชิงหลักการเนี่ยก็คือว่า Bauhaus เนี่ยเป็นเหมือน สถาบันแรกๆที่พยายามที่จะเอาคำว่า art หรือว่าตัวศาสตร์ของงานของศิลปะเนี่ยมาอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจริงๆนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันถูกยกให้เป็นของขึ้นหิ้งอยู่ใน museum เท่านั้นนะครับ Bauhaus เนี่ยพยายามที่จะ สอนบอกคนทั่วโลกว่าศิลปะมันสามารถอยู่ในชีวิตคนปกติอยู่ในชีวิตประจำวันได้นะครับ พอบรอยเลอร์เขาจบจาก Bauhaus เนี่ยเขาก็เลยมีแนวคิดหลายๆอย่างที่จะทำ สิ่งของรอบตัวนะครับให้มันมีความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นนะครับซึ่งสิ่งที่เขาเลือกประดิษฐ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับตัวเฟอร์นิเจอร์ของบรอยเลอร์เนี่ยส่วนมากที่ปรากฏในหนังเนี่ยเขาจะพูดถึงเก้าอี้นะครับซึ่งตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะมีโครงเหล็กอยู่ซึ่งไอ้โครงเนี่ย วิธีการที่เขาจะดัดเหล็กออกมาได้เป็นโครงสวยงามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โรงงานใครก็ทำได้นะครับโคลัมบัสสามารถทำได้แล้วก็เลยทั้งสองคนนี้ก็เลยเกิดการถ้าเรียกศัพท์สมัยนี้อาจจะเรียกว่า collab นะฮะก็คือร่วมมือกัน ทำโปรเจกต์ ศิลปะและโปรเจกต์งานออกแบบที่บรอยเลอร์เป็นคนออกแบบเนี่ย โดยที่มีบริษัท เบื้องหลังเนี่ยชื่อว่าโคลัมบัสนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ใช้คำว่าโคลัมบัส ในสาธารณะด้วยซ้ำนะฮะ สิ่งนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้ โคลัมบัสเนี่ยมันถูกพูดถึงนอกวงของอุตสาหกรรมนะครับ คือถ้าเกิดว่า สมมติว่าเราดูอุตสาหกรรมเอาถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กแล้วกันนะฮะ สมมติว่าเราพูดถึงอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยบางทีเราอาจจะ โรงงานที่เก่งการผลิตเหล็กมากที่สุดในตอนนี้พอเอ่ยชื่อขึ้นมาเราอาจจะไม่รู้จักเลยนะครับว่าคือใครเป็นยังไงเพราะว่าโลกของเขาหรืองานของเขาเนี่ยมันอยู่ในวงเฉพาะทางมากๆนะครับแต่การที่ โคลัมบัสได้ร่วมมือกับบรอยเลอร์เนี่ย มันเป็นเหมือนการดึงเอาชื่อโคลัมบัสหรือดึงเอาความเก่งกาจของโคลัมบัสเนี่ยออกมาสู่ วงการภายนอกออกมาสู่สาธารณะโดยเฉพาะในวงการออกแบบและวงการ อาร์ตหรือวงการศิลปะในอิตาลีนะครับ ก็เลยทำให้ตัวโคลัมบัสเนี่ย มีเหมือนมีคำว่า art ติดตัวมาตั้งแต่นั้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนต้นทางของการที่เราเห็นตัวแบรนด์โคลัมบัสหรือว่าจักรยานชินเนลลี่นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโคลัมบัสเนี่ย ทำโปรเจกต์ต่างๆกับศิลปินซึ่งคือจะบอกว่าทำมาตั้งแต่ช่วงปี 1930 จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะ ถ้าเอางานที่คนน่าจะผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนสนใจเรื่องงานดีไซน์กับจักรยานน่าจะเคยเห็นก็คือ จักรยานรุ่น Cinelli Racer นะครับซึ่งได้ศิลปินชื่อว่า Keith Haring มาวาดตัว ล้อให้นะฮะรู้สึกผมจำไม่ได้ว่ามีเฟรมด้วยไหมแต่ว่า ก็เป็นการ collab ระหว่างศิลปินกับจักรยานที่สำคัญมากๆแล้วก็ตัว Cinelli Racer เนี่ยคันนี้ที่มีลายของ Keith Haring เนี่ย เห็นเยอะมากนะฮะถูกใช้ในถ้าเกิดว่าคุณเปิด Pinterest เนี่ย search คำว่า bicycle มีแน่นอนนะฮะคือมันเป็นหนึ่งในจักรยานที่เป็น iconic มากๆของ โลกของการดีไซน์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า <laughs> ซึ่งจริงๆสิ่งนี้มันส่งทอดมาค่อนข้างแรงนะครับอย่างลูกชายของ แองเจโลซึ่งเป็นคนที่ก่อตั้งแบรนด์ชื่อว่าแอนโทนิโอนะฮะแอนโทนิโอโคลัมโบเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปดู IG เขาตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่นะฮะ ดูใน IG เขาก็จะพบว่าเขาไม่ได้อยู่แค่ในโรงงานผลิตจักรยานอย่างเดียวแต่เขาไปดู museum เขาไปดูงาน art สนใจงาน art มากแล้วสิ่งนี้มันก็ ปรากฏออกมาอยู่ใน ตัวจักรยานด้วยนะครับ ก็อาจจะเริ่มเป็นเรื่องที่คนไม่เคยรู้นะครับว่าตัว คำว่า art ที่อยู่ในจักรยานในตัวงานดีไซน์จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการ collab เมื่อหลายสิบปีผมว่า ยังไม่ถึง100ปีนะก็คือเป็นช่วงตั้งแต่ช่วงปี 1930 ในช่วงนั้นนะฮะ ข้อที่2นะครับก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยการ วิจัยเชิงลึกที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของจักรยานเนี่ย มันเริ่มต้นที่โคลัมบัสนะครับ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในยุคที่โคลัมบัสเฟื่องฟูมากๆเนี่ยนะฮะ จักรยานที่เป็นจักรยานเสือหมอบสายแข่งขันเนี่ยแทบจะทุกคันเนี่ยใช้ท่อโคลัมบัสหมดเลยนะครับ แล้วตัวโคลัมบัสเองก็พยายามที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของจักรยานมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ยุคนั้นเนี่ยในยุคช่วงปี 1970 หรือ 80 เนี่ยคนยังไม่รู้จักอลูมิเนียมไม่รู้จักไทเทเนียมไม่รู้จัก คาร์บอนไฟเบอร์นะครับยังเป็นวัสดุที่ยังไม่ได้มีนวัตกรรมในการสร้างมันขึ้นมาให้เป็นจักรยานนะครับ การที่เราจะเอาท่อเหล็ก มา ทำให้มันปั่นได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นหรือเบาขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ศาสตร์หลายๆอย่างมากและที่สำคัญคือ ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่เคยมีงานวิจัยในเชิง technical study มาก่อนนะฮะคืองานวิจัยเชิงลึกที่เกี่ยวข้องกับวัสดุศาสตร์เกี่ยวกับการ ใช้ตัวเหล็กกับการประกอบจักรยานจริงๆนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งนี้มันเหมือนไม่มีจุดตั้งต้นที่จะทำให้การพัฒนาจักรยานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับ ก็โคลัมบัสเป็นเจ้าแรกๆที่เริ่มนะครับทีนี้ ในหนังสารคดีเนี่ยเขาได้สัมภาษณ์คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปาโล เอซาโกเวซีนะครับถ้าเกิดผมสะกดผิดขออภัยนะฮะดูจะเป็นชื่อภาษาอิตาลี เขาเป็น Vice President of Operation นะครับคือเป็นเพื่อนกับแอนโทนิโอนะฮะลูกชายของเจ้าของแบรนด์แล้วก็สนิทกันมากนะครับทีนี้ คุณเปาโลเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะ วิจัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของจักรยานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวการทำจักรยานโดยเฉพาะจักรยานเสือหมอบให้มันดีขึ้นหลายคนอาจจะคิดถึงสิ่งแรกเลยนะฮะที่คนนี้ที่คิดถึงคือการทำให้จักรยานมันเบาขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเบาขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับไม่ได้หนักมาก ทีนี้การทำให้จักรยานมันเบาเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากตัวท่อจักรยานเนี่ยต้องทำให้มันควรจะทำให้มันบางนะครับ ทีนี้ปัญหาคือเวลาที่เอาจักรยานเหล็กมาประกอบกันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันบางเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้จักรยานไม่แข็งแรงนะครับ ยุคนั้นเนี่ยจากความบางของ ท่อจักรยานเนี่ย ที่เอ่ยถึงที่พอจะวัดได้คือประมาณ 0.6 มิลลิเมตรนะครับทีนี้ไอ้ความบางเท่านี้มันไม่ได้บางเท่ากันทั้งหมด มันบางแค่เฉพาะส่วนโดยเฉพาะส่วนตรงกลางนะครับ เหตุผลก็คือว่าเวลาที่เราวัดความ ตึงเครียดหรือสเตรสของตัวจักรยานเนี่ยส่วนมากจุดที่มันเครียดที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงตัวจอยคือตรงจุดที่มีท่อมาเชื่อมต่อกันเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เราเอาเหล็ก2ท่อที่ไม่ได้เป็นท่อเดียวกันมาเชื่อมกันด้วยหลักนะครับ ทีนี้เวลาที่เราที่ปั่นไปเนี่ยไอ้จุดที่เป็นจอยเหล่านี้ส่วนมากมันจะเป็นจุดที่เกิดการออกแรงสูงนะครับอย่างเช่น ตรง ตัว บันไดหรือว่าตัว ตรงจุดที่มันเชื่อมท่อนอนกับท่อนั่งนะครับตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องทำให้เหล็กเนี่ยมันค่อนข้างหนาเพื่อที่ว่ามันจะสามารถรับแรงเครียดได้นะครับ ทีนี้ คำถามในเชิงออกแบบก็คือว่าไอการที่จะเชื่อมตัว เหล็กสองด้านเนี่ยมันก็จะมีระยะของมันอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อมให้มันยาวมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าระยะการเชื่อมยาวเนี่ย มันก็จะทำให้จักรยานคือจักรยานมันจะแข็งแรงแน่ๆแหละแต่ว่ามันจะทำให้จักรยานมันหนักเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ตัวความหนาของท่อมันเพิ่มขึ้น ทริคคือว่าทำยังไงให้ตัว จุดที่เชื่อมเนี่ยมันยาวแบบพอดีครับคือไม่ได้ยาวเกินไปไม่ได้สั้นเกินไปพอดีและทำให้การรีดจักรยานท่อตัวความ หนาของท่อจักรยานตรงช่วงกลางเนี่ยมันรีดได้บางเพื่อที่ทำให้ตัวท่อมันยิ่งเบาลงนะครับ ยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการวัดความเครียดหรือความตึงเครียด stress test ของตัวท่อจักรยานได้นะครับ คือนวัตกรรมยังทำไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าโคลัมบัสก็พยายามคิดค้นครับ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งค้นพบวิธีที่เรียกว่า Photo Elastic Testing นะครับมันเป็นเหมือนการ จำลองครับว่าถ้าเกิดว่าจักรยานถูกออกแรง ในลักษณะตรงจุดนี้จุดนี้เนี่ยความตึงเครียดมันเกิดขึ้นในแค่ไหนนะครับแล้ว พอเราเห็นเป็นภาพเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องเชื่อมตัวท่อเนี่ยให้มันยาวแค่ไหนเพื่อที่ว่ามันจะทำให้จักรยานเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เบาด้วยนะครับ ทีนี้อีกเรื่องนึงก็คือเขาตัวโคลัมบัสไม่ได้หยุดแค่นั้นคือเขาพยายามที่จะวัดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบนจักรยานจริงระหว่างที่ปั่นจริงนะครับ ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มี wind tunnel ยังไม่มีมันไม่มีอุโมงค์ลมมันไม่มีตัวเครื่องวัดที่เป็น wireless หรือ Wi-Fi นะฮะ ยุคนั้นเนี่ยการวัดอะไรต้องเป็นสายครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาเฟรมจักรยานเอาตัวจักรยานมาคันหนึ่งนะครับแล้วเขาก็พยายามติดตัวเครื่องวัด ที่เป็น เหมือนเครื่องวัดความเครียดนะครับ ต่อแล้วก็โยงสายมาที่ตัวเครื่อง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะวัดตอนปั่นจริงทำยังไงนะครับคือเขาก็ เอารถตู้มาคันหนึ่งครับ เอาตัวอุปกรณ์ตัววัดเนี่ยไปอยู่ในเครื่องจากนั้นก็ลากสายครับผูกโยงกับเสาเป็นลักษณะเหมือนเสาที่งอกออกมาจากตัวรถตู้แล้วก็เอาไปเชื่อมกับตัวจักรยานนะครับ ถ้าเกิดว่าดูในสำนักสารคดีก็จะนึกภาพออกมาคือมันเป็นเหมือนเอาจักรยานกับตัวรถตู้มาพ่วงกันนะครับแล้วก็ ให้จักรยานกับรถมันวิ่งไปพร้อมกัน แล้วระหว่างที่คนกำลังปั่นอยู่เนี่ยเขาก็ ตัวคนที่อยู่ในรถตู้เขาก็จะพยายามวัดตัวค่าความเครียดที่มันออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วยุคนั้นนะพอมันเป็นสายเนี่ยมันก็ไม่สามารถวัดได้พร้อมกันทุกจุดมันจะวัดได้แค่ประมาณ16จุดเท่านั้นต่อ1ครั้งนะครับเขาก็ต้องทำอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคุณมีจุด ติดบนจักรยานแค่ไหนก็ต้องทำซ้ำสมมติว่ามีอยู่ประมาณ100จุดนะครับทำได้ทีละ16ครั้งทำได้ทีละ16จุดก็วนไปครับประมาณกี่รอบก็ว่าไปนะฮะทำอย่างนี้อยู่ซ้ำๆจนกระทั่งเขาค้นพบตัว เทคโนโลยีที่จะทำให้ตัวท่อเนี่ยมันสามารถบางเบาแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยที่จักรยานออกมาแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ในหนังตัวนี้มันก็พูดถึงตัวท่อเหล็กของโคลัมบัสที่ขึ้นชื่อมามีหลายตัวมากนะฮะเอ่ยชื่อมาแทบไม่หมด รุ่นที่เราน่าจะคุ้นชื่อกันเยอะๆน่าจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า โคลัมบัส XCR นะครับก็เป็นท่อ stainless steel นะครับ เป็นจักรยานที่สวยมากนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ ผมคิดว่ามันเป็นจักรยานรุ่นที่พยายามที่จะบอกสิ่งที่เป็นนวัตกรรมล่าสุดของการประกอบ จักรยานที่เป็นจักรยานเหล็กจากโคลัมบัสขึ้นมานะครับ XCR ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ ถูกพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับ คือนวัตกรรมจักรยานที่เราเห็นในทุกๆวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับอย่างเรื่องการวัดค่าต่างๆที่เป็นเหมือนจุดตึงเครียด ที่อยู่บนจักรยานเนี่ยสิ่งนี้ที่โคลัมบัสทำเนี่ยมันกลายเป็น technical study ที่คนรุ่นหลังเนี่ยเอาไปใช้งานต่อนะครับไม่ว่ามันจะเป็นการผลิตจักรยานที่ไม่ใช่เหล็กอีกต่อไปแล้วเช่นอลูมิเนียมหรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์หรือไทเทเนียมนะครับต่างก็จะเริ่มต้นจากตัว study ที่โคลัมบัสเคยทำนะฮะอันนี้คือเป็น ข้อที่2ที่คนอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่อง โคลัมบัสนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่3นะฮะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม้ว่า ตัวอุตสาหกรรมจักรยานแข่งขันเนี่ยมันจะถูก อารมณ์เหมือน disrupt นะครับจากตัววัสดุใหม่ๆอย่างเช่นอลูมิเนียมหรือว่าคาร์บอนนะครับแต่ว่าโรงงานโคลัมบัสก็ไม่เคยตายนะฮะรวมถึงตัวแบรนด์เชนเนอรี่ด้วยแต่ว่าเขาไปโตอยู่ในอีกตลาดหนึ่งที่เรียกว่าตลาด custom bike นะครับ custom bike เป็นจักรยานออกแบบพิเศษ คือ มันไม่ใช่ บริษัทผลิตจักรยานที่ผลิตออกมาเป็นหลายๆคัน มามีแบบหลายๆรุ่นหลายๆแบบหลายๆไซส์ให้เลือกแต่โรงงานประเภท custom bike เนี่ยคือเขาพยายามที่จะวัดและสั่งตัดจักรยานให้มันเข้ากับผู้ใช้จริงๆนะครับซึ่งก็ มีหลายแบรนด์มากทั่วโลกทั้ง ฝรั่งทั้งเอเชียโอ้หลายหลายหลายเจ้ามากนะครับ ทีนี้ point ก็คือว่าเหตุผลที่โคลัมบัสมันได้รับความนิยมในตลาด custom bike เป็นเพราะว่าการที่มีคน ทำตัวจักรยานแบบ custom เนี่ย ก็ต้องมีการประกอบจักรยานใช่ไหมครับแต่ว่าการประกอบจักรยานแบบสมมติว่าใช้คาร์บอนเนี่ย ตัววัสดุที่เขาจะต้องใช้ประกอบคาร์บอนขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันแพงนะครับคือจริงๆแล้วโรงงานที่ผลิตจักรยานคาร์บอนแบบ custom มีนะครับมีแต่ว่าไม่เยอะ คือน้อยเพราะว่าตัวอุปกรณ์มันค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างแพงนะครับ เขาเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำ custom bike ที่เป็นคาร์บอนมันก็ต้องทำโมขึ้นมาซึ่งการลงทุนทำโมครั้งหนึ่งก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทผลิต custom bike ที่ใช้เหล็ก อุปกรณ์ที่ใช้ เชื่อมต่อ ตัวท่อจักรยานที่เป็นท่อเหล็กเนี่ยให้ประกอบเป็นคันเนี่ยมันไม่ได้แพงมันไม่ได้แพงเท่าตัวคาร์บอนนะครับ หลักๆก็คือ ใช้ไฟนะครับ <laughs> ใช้อุปกรณ์ต่างๆซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นน่าจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตัววิธีการซื้อหามันก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับ ขอแค่คุณมีสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีดีไซน์ในหัวมีความต้องการในใจก็จะสามารถทำจักรยานแนว custom bike สวยๆออกมาได้แล้วนะครับ นั่นทำให้ตัว ตลาดของ บริษัท ผลิตท่อจักรยานอย่างโคลัมบัสและอีกหลายๆบริษัทนะครับโตในตลาด custom bike แล้วก็ทำให้ บริษัททำให้ตัวจักรยานเหล็กเนี่ยมันยังไม่เคยตายไปนะครับ ผมคิดว่า บริษัทที่เป็นตำนานในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยต่างก็ต้องปรับตัวต้องเจอกับเรื่อง disruption หลายๆด้านนะครับผมว่ามันน่าสนใจดีถ้าเกิดว่าเราได้อ่านประวัติศาสตร์ของเขาว่าเขาผ่านความ เปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมาได้ยังไงและที่สำคัญพออ่านดูดีๆแล้วบางเรื่องบางราวมันอาจจะนำมาปรับใช้ได้กับชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม New Bike Day ครับสวัสดีครับ